หลังจากเกษียณแล้วสิ่งที่ตั้งใจก็คือเราจะมานำสิ่งที่เราได้มีประสบการณ์เราได้พบได้เห็น มาทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษา เริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับผมก็มาสร้างสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่าป่าดินชื้นให้ประชาชนได้เห็นให้เด็กได้สัมผัสว่าการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยต้นไม้นั้น เราสามารถดูแลได้นะครับเราสามารถ สร้างป่าในเมืองได้และทุกคนก็ได้รับประโยชน์จากป่าโดยการเข้ามาสัมผัสเราได้สร้างสวนป่าร้อนชื้นนะครับไว้กลางเมืองเพื่อให้คนมาพักผ่อนตลอดเวลา2 ปีนี้นะครับมีคนจำนวนมาก ได้มาพักผ่อนที่นี่แล้วก็ได้สร้างความสนใจให้กับประชาชน ในการปลูกต้นไม้นะครับจัดสวนที่บ้านซึ่งขณะนี้ต้นไม้ในตลาดจังหวัดพิษณุโลกขายดีมาก และสิ่งหนึ่งที่ทำก็คือจะสร้างแหล่งฝึกงานที่ดีๆในเรื่องร้านอาหารร้านกาแฟ ให้กับนักศึกษาอาชีวะผมทำมา2 ปีนะครับเด็กๆได้รับฝึกประสบการณ์อย่างดี สิ่งหนึ่งซึ่งมาทำในปีที่2นั่นก็คือสิ่งที่มีคนบรรยายเรื่อง IoT ว่าสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้มากและสิ่งที่คน เรียกร้องนะครับเรียกหาสรรหาก็คือเรื่องของ ผักออร์แกนิกผมก็ได้นำเรื่อง IoT นะครับมาทำฝัก ผักออร์แกนิกแล้วก็ทำเรื่องของใช้สารชีวพันธุ์ต่างๆในการทำผักออร์แกนิกขนาดใหญ่ แล้วก็ทำทุ่งดอกไม้ฉะนั้นขณะนี้สิ่งที่ได้ทำไปนั้นก็คือนำทั้งความรู้ประสบการณ์ทางการบริหารแล้วก็ความรู้ที่ได้ศึกษาดูงานกับทีมงานที่ทำร่วมกันทั้งสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาและก็สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับเราประสบความสำเร็จมากนะครับขณะนี้ถ้าท่านเห็นก็จะเห็นผู้คนจำนวนมากนะครับมีทั้งมาพักผ่อนที่สวน มาดื่มกาแฟมาทานอาหารแล้วก็สิ่งสำคัญคือลงไปดูแปลงผักออร์แกนิกแล้วก็ทุ่งดอกไม้ของเราครับ <laughs>